สวัสดีครับ เจอรูอีกแล้ว ปากรูอยู่นู่นผมเจาะนี่ครับ
ครับ
น่าจะแยก ฟังเสียงกันมันโดนแล้วครับแย่โดนแล้ว พอดีเรียกให้ไต่แขกเออมันไปยังไงวะ
ออกปากรู้ป่ะ
เห็นไหม
ตัวน่าจะงามอยู่ครับ
ตัวเลยปะ
นี่
เดี๋ยวก่อน
นี่นี่
ปากรูอยู่นี่ครับเนี่ย
นี่เอาเนี่ยรอยปูครับเนี่ย
หอยนางรมน้อยหอยค้อนทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
นี่ปากรูมันครับ
ครับนี่ดูลองล้วงดูหน่อย
ครับ
ใช้ดินนำเลยครับ
เออดินนำ
อันตรายครับ
น่าจะตัวสวยครับ ใหญ่อะ
เล็กไปแขกอยู่ไปแป้มเหมือนอะไรอยู่ไปแป้มก่อน
ครับมาดูมุมมุมนี้มั้งครับ
จับติดแล้วครับ ปูมันไม่ง่วงครับแข็งแรงมากเลย
ไม่ได้โดนขอเลย
ไม่ได้แย่เลยครับ
แย่ไม่ถูกอ่ะ
แย่ไม่ถูกครับทีแรกก็จะมีเจาะอยู่แล้ว
ดูกันครับ
โอ้ตัวงามก็นะพานหมดตัวมันอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยหมวกสีเข็มปึดเลยว่ะ
โอ้
โอ้ย
ครึ่งกิ
ตัวเมียโอ้เนี่ย
ครึ่งกิโลได้ตัวผู้เว้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ครึ่งกิโลไม่อยู่มั้ยเนี่ยประมาณหกไง
โอ้ยดูเลยครับยอด
โอ้โห ดูนี่ม่วงยักษ์ครับนี่
แข็งแรงเหลือเกินครับเห็นไหม
โอ้โหสุดยอดครับส
กล่องที่สว่างไหมเห็นป่ะ
สว่างก็เห็นครับสีเข้มเปิดเลยครับเนี่ย
โอ้ย ดูกาม
โอ้
กามสามสี่นิ้วอีกแล้วครับวันนี้ ครับเดี๋ยวไปกันต่อดีกว่าครับ
ครับผม